สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบเก้านะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟโซกราฟเดียวแบบละเอียดละเอียดนะครับ ก็ จะเป็นมุมมองภาพรวมส่วนตัวนะครับที่มีมุมมองต่อโซนะครับ ก็ สำหรับผมนะครับก็ มองว่าโซเนี่ยขึ้นมาเยอะพอสมควร เพราะในช่วงที่โซวิ่งขึ้นมาเนี่ยมัน มีเรื่องของการ เป็น chain SOL นะเขาเรียกว่ายังไงนะ เหรียญเล็กๆนะครับที่เติบโตใน chain SOL นะครับก็ทำให้โซเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมามากมายนะครับก็มีมีมหลายๆตัวนะครับที่โผล่เข้ามาอย่างเซนโซนะครับเยอะมากนะครับก็เป็นกระแสที่มีมเนี่ยอาจจะ อาจจะหมดนะครับเขาเรียกว่า หมดกระแสหรือว่าเป็นเป็นช่วงเวลาการการทำกำไรสั้นๆนะครับ ที่ เป็นเป็นเป็นเหมือนสร้างขึ้นมาเพื่อ อ่าเพื่อทำกำไรแบบอ่าลุกช้าจ่ายรอบวงอะไรประมาณนั้นนะครับเลยทำให้ผมมองโซว่าในมุมมองของการที่ bitcoin เนี่ยนะครับ ย่อลงมาเพื่ออ่าขึ้นแรงอีกทีหนึ่งในปลายปีแต่ว่าโซเนี่ยอาจจะไม่เจอ new high แล้วนะครับในมุมมองผมเนี่ยถ้าภาพรวมใหญ่นะครับโซเนี่ยอาจจะเด้งตาม bitcoin ใน wave wave สี่ขึ้น wave ห้านะครับอย่างเช่น ยกตัวอย่างอะ bitcoin ลงมาประมาณ ห้าหมื่น สี่หมื่นเก้า เงี้ย โซอาจจะลงไปลึกถึง ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ดอลอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอ bitcoin เนี่ยกลับขึ้นไปประมาณ หนึ่งแสน นะครับโซอาจจะกลับไปได้แค่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าถึงสองร้อย นะครับแล้วก็ลงต่อเป็นขาขาลงยาวๆเลยนะครับนะเพราะว่าในเรื่องของ chain ที่มัน อ่ามันเป็นอุ้มมีมาไว้หลายตัวเยอะเกินนะครับอาจจะเป็นการออกกำไรแล้วก็ เททิ้งเป็นโซกลับมาเป็น ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับ แล้วมุมมองตรงนี้นะครับมันจะทำให้โซลงหนักในตลาด bear market นะครับในอนาคตนะ ก็อาจจะเป็นการเทหลังจาก ปีสอง สอง สองต้นปีสองหกเงี้ยนะครับนะก็อาจจะประมาณนั้นนะแต่เผื่อจะถึงต้นปีสองหกโซเนี่ยก็อาจจะเป็นจุด จุดที่จะอาจจะเริ่มเทน่าจะเป็นการถ้าถ้ามันเด้งตาม bitcoin นะนะครับมันก็อาจจะเด้งมาแถวแถวร้อยแปดห้า ร้อยแปด สองร้อยอย่างเงี้ยนะครับในช่วงปลายปี นะครับแล้วก็อ่าพอเป็นขาลง bear market เนี่ยก็อาจจะลงไปโน่นเลยถึงยี่สิบกว่าดอลเงี้ยนะครับในโซนที่มันขึ้นมานะครับนะอันนี้คือภาพรวมใหญ่นะครับแต่พอเข้ามาอันนี้ก็เป็นมุมมองของการคาดการณ์แบบเดาล้วนๆนะครับนะเดาสถานการณ์นะครับแต่พอมาดูในกราฟนะครับในเรื่องของ อ่า เอ เอส เอ็ม ไอ นะครับ เป็น Momentum อาร์ เอส ไอ แล้วก็อยู่ในมุมมองของ Oversold ในระดับ Weak นะครับ แต่อย่าลืมนะ พอมัน Oversold เสร็จไม่มัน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 อาจจะไม่เด้งเลยนะครับ มันอาจจะเป็นมุมมองของการ sideway ออกข้างหรือลงต่อได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันลบ เจ็ดสิบเจ็ดทับเจ็ดสิบเอ็ด อยู่เลยนะครับ ถ้าไปดูในช่วงของอ่าโซนตรงเนี้ยนะครับ แถวๆที่มันเพิ่งเริ่มลงมาเนี่ย แถวๆเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย มันยังลงได้ถึง แปดสิบ แปดสิบสี่ เลยนะครับ ซึ่งมันลงได้เนี่ย มันลงจาก ร้อยสิบแปด เนี่ย ลงมาถึง เจ็ดสิบห้า ได้เลยนะครับ ซึ่งมุมมองนี้อาจจะคล้ายคลึงกันนะครับนะ อาจจะลงมาได้แถว เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ นะครับ แล้วก็ rebound แรงๆนะครับ ที่อันนี้มันขึ้นมาถึง ร้อยสี่สิบสี่ นะ แต่ในมุมมองของปลายปีนะครับ ผมมองถึง ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองร้อย ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซเนี่ยอาจจะเป็นมุมมองของการ อ่าลงนะครับมาแถว อ่า วัดไหน มาแถว แปดสิบ เจ็ดสิบแปดเงี้ย แล้วเด้งขึ้นประมาณ ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองร้อย นะครับ แล้วก็ลงยาวๆที่ ยี่สิบสาม ในปี สองหก นู่นนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้นะครับ ดูเหมือนจะต่ำคนเข้าเก็บของจริงนะครับ แต่ในมุมมองการเทรดนะครับ ถ้าเป็นสายฟิวเจอร์เนี่ย ก็จะปวดหัวหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นโซนที่เข้าเข้าเข้าเพราะ overbought week ล้วนๆนะครับทำให้ในมุมมองของ การเด้งขึ้นนะครับ ก็จะ cut เอส แอล เราได้นะครับ ก็เป็นมุมมองการเก็บของเพราะ overbought นั่นแหละ แต่ถึงแม้เรารู้ว่าจริงๆ มันอาจจะลงต่อเนี้ยนะครับ เราก็ไป sell นะ sell เสร็จเนี่ย พอโดนไอการเก็บของแบบ overbought เราก็โดน cut อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเทรดยากมากทั้ง SOL ทั้ง Ethereum อะไรพวกเนี้ยนะครับ นะแต่ในมุมมองนะ ถ้าดูแบบไอ เอส เอ็ม ไอ ระดับเดือนเนี่ย ในช่วง bear market มันลงอย่างเดียวเนี่ย อันนี้มันก็ลงเหมือนกันนะครับนะนะแต่ว่าตรงนั้นตอนที่อ่าอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ย มันอยู่ครึ่งทางพอดีนะ คือเหตุการณ์เดียวกันเลยนะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองณตอนนี้นะครับโซเนี่ยมีโอกาสลงต่อได้นะไม่ใช่ว่า week overbought เสร็จเนี่ยโดดเข้านะครับ มันยังลงอีกได้ อย่างเช่น ร้อยสามสิบ หารครึ่งนะ ร้อยสามสิบ หารครึ่งก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมนะมันก็ ปกติของมันนะในมุมมองเนี้ยนะครับสำหรับสำหรับผมนะจุดเก็บของก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เก้าสิบเนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าเป็น spot อย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ต้องรอดูหน้างานนะครับ ซึ่งการการเก็บแถวนี้นะขึ้นไปออกกำไรแถวประมาณถ้าโซนเดิมเหมือนกับในอดีตนะครับ ก็ไปออกแถว ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ สองร้อย อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะก็ต้องรอดูว่ามันจะเด้งแรงได้แค่ไหน นะครับ สำหรับโซนหน้าเนาะนะครับพอไปดูภาพรวมสั้นๆนะครับ ภาพรวมสั้นๆนะครับ Solana ในในมุมมอง สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ผมมองเป็น head and shoulder นะครับ pattern มันนะ นะครับ คือมันเข้ามาอยู่ในฐาน อ่ามันเข้ามาอยู่ในฐานระหว่าง นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ พอวางฐาน Fibo มานะครับ ตอนนี้พยายาม หนีฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า อยู่นะครับ ก็โดยรวมมันหลุดเข้ามาแล้วนะครับนะในมุมมองตรงนี้เดี๋ยวได้เล่นกันแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นมุมมอง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด นะครับเนาะตอนนี้ถ้าถ้าทำฐานย่อยมานะครับอ่ามันจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าถึงเก้าสิบสอง อยู่นะครับใน Head and Shoulder ที่มันหลุดเข้ามาตรงนี้นะครับ ที่มันหลุดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าผมวางเส้นแนวต้าน downtrend นะครับ ก็จะชนตรงนี้ละพอมันชนตรงนี้ผมก็วางเส้นมาเลยนะครับ ก็ปิดแดงนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าโซเนี่ย จะลงมาทดสอบนะครับ ลงมาทดสอบที่เส้น uptrend นะครับ เส้นนี้เลยนะครับ แถวแถวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ซึ่งถ้าเป็นสาย future เนี่ยนะครับ จะเข้าเล่นเข้าเล่น sell หรือ long นะครับ buy หรือ long เนี่ยเออ buy หรือ short เนี่ยนะครับ แถว หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยจะเป็นจุดกำไรทิพย์นะครับ จะเป็นโซนที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลง test กันอยู่นะครับ แต่จุดหลุดมันจริงๆจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เพราะว่ามันเริ่ม neckline แถว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นโซนแนวรับนะครับ neckline ก็คือแนวรับนั่นแหละเนาะ แนวรับ support นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไปอีกนะครับ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลงมาเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะลงไปข้างล่างนะครับนะสำหรับโซอ่ะ มันจะมีโอกาสลงไปข้างล่าง ซึ่งเป้าหมายเป้าหมายแรกนะครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ นะถ้าวัดจากหัวนะครับมาที่ neckline นะครับ จุดหลุด neckline จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะโดยรวมประมาณ หนึ่งร้อยหก ก่อนนะครับ panic อีกก็ประมาณ เก้าสิบสองนะในมุมมองผมนะ นะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะก็ลุ้นกันต่อนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นมุมมองนี้ส่วน uptrend แบบปิดนะครับ เส้น uptrend แบบปิด ตรงนี้เลยนะครับ low low นะครับ เส้น uptrend แบบปิดเนี่ยแท่ง สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าจะดูแล้วว่ามีโอกาสที่จะหลุดลงไปข้างล่างมากมากแค่ไหนต้องเห็นชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเนี่ยมาปิดต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลงมานะครับนะ ถึงจะจะลุ้นได้ว่ามีโอกาสนะครับนะใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยต้องรอแท่งมันลงมาปิดต่ำกว่า หนึ่งสองสี่ ลงมานะครับ ก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับเนาะก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็เป็น มุมมองการวิเคราะห์ส่วนตัวที่ผมจัดวิเคราะห์มานะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ รออีกนิดนึงนะว่ามันจะออกมายังไงนะครับ แล้วก็ติดตามใหม่อีกทีหนึ่งเนาะในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ